สำหรับเกดเนี่ยไอตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เราใช้ ขยายขอบเขตแล้วก็สร้างรหัสหรือภาษาใหม่ให้เกิดขึ้นได้ทางพิธีกรรม คือใน MaliBucha เนี่ยเกดใช้เทคโนโลยี AR แล้วก็ VR เป็นเครื่องมือสร้างแล้วก็ใช้สำหรับสารดิจิทัลที่ใครๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาขอพรหรือถวายดอกไม้จากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ก็คือการเข้าไปในโลกเสมือนจริงแล้วก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าไปอยู่แล้วก็มองเห็นสัมผัสประสบการณ์ของพิธีกรรมที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ทางกายภาพหรือว่าพื้นที่ออนไลน์หรือว่าพื้นที่ทางจินตนาการเพียงอย่างใดอย่างเดียวเราอยู่แล้วก็ข้ามไปมาระหว่าง 2-3 พื้นที่นี้อยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นในสารดิจิทัลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการจำลองศาสนาหรือว่าเลียนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ามันเป็นการสร้างประสบการณ์ทางจิตวิญญาณร่วมสมัยร่วมกันที่ สามารถเชื่อมโยงเราผ่านร่างกายเราเชื่อม โยงกับความเชื่อแล้วก็เทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกัน เราไม่ได้พยายามที่จะสร้าง ศาล เทพเจ้าขึ้นมาใหม่แต่ว่าเราพยายามจะสร้างพื้นที่ที่เก็บรักษาจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์เอาไว้นั่นก็คือความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาต่อโลกอนาคต